เก็บกระเป๋าแล้วเราเดินทาง เจ้าปล่อยแล่นอ้อมอยู่นี่แหละ
พี่ผมปาให้ลูกพี่อย่างดีเลยลูกพี่
ยับเหล็กไปบ่นั่น
บ่ ส่ำนี้ล่ะ อาศัยว่าคนนั่งข้างล่าง
บอกว่าจะเอาไอ้อุ้มกับไอ้บัวผูกข้างหน้าเด้ ไอ้ชื่นผูกหลัง
อ๋อ ได้อยู่ซั่น
แม่นนะ
เพราะว่าคนลงมาเยี่ยวไง ลงมาง่ายแน่ ฟังอุ้มบุญนะ
เอาว่าได้บ่ ได้บ่ เอา
จะต้องยืนขวาตัว
ซุ้มบุญอยู่ไว้ เออ ชื่อบัวมันตัวใหญ่นี่
บัวก็ต้องอยู่ขวา บัวอยู่ขวา บัว อุ้ม นี่ชื่นอยู่นี่ ชื่นยืนหันหน้าไปพุ่น บ่ซั่นก็ให้ยืนหันหน้ามาหานี่ก็ได้
ชื่นอะไรนะ โอ้ ชื่นว่านี่นะ
นั่น
ไปก็อยู่ทางหน้านี่
ย่อง ย่อง ย่องใส่นั่นก็ได้
ย่องใส่ไปนี่
ไม่ต้องหาเหล็กนะ อุ้มมันนะ กูก็มัดใส่นี่ก่อน พ่อ มีเสือกเนาะ โซ่เนี่ย โซ่มันไปหลายโซ่เส้นใหญ่อยู่แต่ ไม่ผูกเส้นใหญ่ออก เออ นู่น
ตัวอยู่
อยู่บนต่อ
โอ้ ถือเสื้อไว้นะ
เฮ้ย น้ำตันวะ ตันเอง ต้องขันออก
ลงมาตัว
ขวด หอบเสื้อผ้า ไป โอ้ย อิหยังนี่ <laughs> ว่าตะลัง ไปว่าตัวถุงเบา
เตรียมไว้
เตรียมไว้ ยามฉุกเฉิน
ฝนตก เอาผ้าเต็นท์ไปกางมา
แล้วลงเทแต่ฝนก็อัดแล้ว เป็นฝน เอาไปไม่อ่านไปนี่คนที่บ้านเป็นเรื่องของ
มันคิดว่ามันจะกันฝนอยู่นี่ตินะ
ไปเที่ยวละเที่ยวละสองเลย
ครับ ไปได้เทื่อละสอง
ตัวใหญ่
ไปบ่ได้หมดเลย
แม่น
ว่าสรุปโอ้เวียงเลย
ตัวใหญ่ก็ได้สอง ตัวน้อยก็ได้สี่ ได้ ลั่งกันฝนอยู่
กันได้ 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 โอ้ ได้เลย หาตัวนั้นก็กันได้ เพราะเอาใส่
ตี 1 ไปฮอดจักโมงวะ ประมาณบ่าย 2 เนาะ
ตี 1 ปกติแล่น อ้ายแล่นไปกรุงเทพฯ
มันไปตี 3 ตี 4 มันฮอดบ่าย 2
ฮอดบ่าย 2 แล้ว
แต่มันลงลึกเด้ มันลงเข้าไปสมุทร อันนี้มันมีออกหัว
นั่งล่างมันทำที่
แต่มีหัว มีเจ้า แล้วก็ต้น
แคนเดีย สี่คน
แคนเดีย แม่เจ้านั่งหน้า
ลิ้นก็
บ่ ลิ้นก็ถึงแม่นสิไปกับบักสิงห์บ่
ไปลิ้นไปกับสิงห์
เออ ไปกับโซ่ขับได้เด้ โซ่ขับรถได้
<laughs>
โอ้ย ขายสบายกว่าบัวนอน
เนาะ พื้นที่นอนพอดีเลยบางนั้น
เอาเขาสั่งบุญ มันรวมเพื่อ มือยามกลับเรื่องจะสิใส่อย่างแน่
ยามกลับของหลายพุ่นแล้ว
ยามกลับเพื่อนไปวัดได้ 25 ตัน
เนี่ยนะ
25 ตัน ขาไป 23 ขากลับ 25
หนักมา 2 ตัน
แต่ว่าขานี่บ่ดังลง บ่ดังเลยวะ กล้วยเด้ เกี่ยวแรงขายบางนัด
แม่น น่าจะแม่นแล้วว่าครับ
ที่แรงขายบางนัดพี่น้อง
เห็นหน้าที่ลิ้นมันนี่ก็รู้เลยเป็นตาสงสาร เอาจัดจองที่นั่งครับ จัดจองที่นั่ง
เขาก็มาเพื่อนสุ่มสามคนเลย
โอ้ เขานอนนี่เด้ จะเรียนนอนนี่ เขาก็นอนล้าง
เดี๋ยวเอาอะไรนั่นก็ได้ลุง
ตัวก็ตัวก็บอกว่า
โอ้ นอน มันนะ ผมต้องนอนกันตั้งทีไปตั้งทีตลอด
เนี่ยนอนกันเนี่ย
เอาสายนอน
ไอ้ที่บัวนะ
อาทิตย์บัวบุกขวา
ไปนั่น
เออ
ผมก็นอนนี่นะ
ฮะ
ยังอีก
ไปเสียมไป
เตรียมอยู่นี่นี่นี่อยู่นี่เขาเก็บไว้แล้ว
ได้ปลูกใต้ต้นไม้เนาะปลูกรักไว้อยู่
ใส่ต้นไม้เลย
เอายางรถไปผ่านไปขุดหลุมเลยให้ยางรถไป
ไปน้ำ
ปลูกต้นไม้
นี่ก็ทับนี่มันจะปลูก
นี่ข่อยสู้เบิ่งแล้วไม่มีต้นไม้สูง
นี่อยู่ครับ
ข่อยสู้เบิ่งวัด
สู้เบิ่งแล้ว ผมไม่เกลืออยู่
นะ หามา มีไฟบ่ล่ะ แม่นบ่ เตรียมมาได้ติ ไปเอาไปสองอัน นี่นะแม่นบ่นี่ โอ้ ต้องแก้เบิด
เรื่องดวงไฟ แต่มันเป็นทางคมเลยแล้ว กินก็มีได้นะ เวลากินน้ำไหม แล้วมันเอาสายยางมาต่อ เปิด
แล้ว
เอา ผมก็ว่ากินอยู่เนี่ย มันเปิดแล้วสายยางมันกิน
ถ้าจอดอยู่กินอยู่
ขี่รถบ่กินดอก
แล้วเอายางไปซื้อไม่ใช่เว้ย
เออ
เซเว่นน่าสิมีสายยางอยู่มั้ง
บ่ไอ้อะ เอาพวกยำ
แม่น
เอาไปสูบสูบ
จะไปเสีย
มันแล้วแต่บ่อง บ่องใดมีสายยางก็ดี
ปีนี้ไหนโลกตัดเดือนแล้วเลย
ไอ้คนเขาบอกว่าที่มีกูอยู่
ไปล่างหน่อยนึง
เดี๋ยวผมเอามาอีกสองตัวครับ
เสียสามครับผม
เดี๋ยวบัวบาน
เอาดิไปได้หมดเลย เอาไปพันทับไป
ก็ดีเลยครับ
เล็กน้ำว่า
หรือน้ำมันนี่จริง ผมมีโอกาส
ล่าสุดสิพากันนอนบ่คืนนี้
คือเป็นนะ
<laughs>
แต่ว่าไปนอนเลย โอ้
นอนเลย เอาเรื่อยๆ แล้ว
อย่าหานอน มันสร้างมันไปปัดไป
ตัวนี้นะ ใจ ใส่กบบ่ได้ ใส่กบบุบ
บุบอีหลี
ใส่กบบุบ ใส่กบมันบุบ
มันบุกอีหลีนี่ลูก
เบียด เบียด
มันได้ใส่เล็กลูกนี่ มันแคบนี่ เออ ผมว่า แต่สนิทก็ถือว่าขนาดสร้างมันเบียด อันนี้ก็ยังงอเลยบ่ เจ้าบ่เห็น เมียหนึ่งงอติดอันนี้ ต้องไปเฮ็ดใส่ใหม่ แต่มันก็ซอยได้หลาย มันซอยบ่ให้มันแบะ
แม่น
มันก็อยู่ไปก็มันก็ชินเลย หมายถึงว่า
แต่แม่นสร้างแบบบ่พิงรถแล้วก็ถู บ่พิงรถก็ถู
ใส่เสากลางใหญ่ก็คือจั่งเขาเลยเนาะ ฮะ ใส่เสากลางใหญ่คือจั่งเขา มีเสากลาง
เล็กฉาก
เพราะมันบ่งามตอนนั้น มันบ่งาม
อ่ะ ต่อไปก็ไปเก็บของของเรามา เราจะออกเดินทางกันประมาณตี 1 เดี๋ยวเราไปเช็คของของเราก่อนว่าขาดเหลืออะไรบ้าง โอ้ย เฮียนเฮาคือมืดแท้เนาะ วานไปไหมวาน เอา สว่างแล้ว อ้วนไปด้วยไหม เฮ้ย เฮ้ย ไปกับพี่บัวไหมลูก อ้าว ไม่เห็นหน้าพี่เลยแล้วนี่ เออ ไปไหมครับ อยู่กับแม่นี่เลยเนาะ เนาะ เอาไว้เดี๋ยวหนูหายดีเดี๋ยวพาไปนะครับ อ่ะ โอเคครับแม่ๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ เราก็จะเก็บของเตรียมของขึ้นรถก่อนนะครับผม จะได้ไม่ขาดเหลืออะไร นี่ครับ ของของเรามีแค่นี้ ลังนี้ลังเดียว แล้วก็ใส่ชาร์จโทรศัพท์ เป๋าตัง บัตรประชาชน โอเค ครบหมดแล้วครับแม่ๆ โอเค เราเจอกันใหม่นะครับผม ในวันพรุ่งนี้นะครับผม ถึงไหนแล้วเราก็จะอัปเดตให้แม่ๆ FC ได้ดูนะครับผมว่าถึงไหนแล้วนะครับผม เราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ